กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมแม็กกันใจเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียกได้ว่ารีวิวแล้วก็แนะนำนะครับหัวชาร์จสำหรับมือถือที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็เป็นแบรนด์หัวชาร์จจากทางฝั่ง CUKTECH นะครับที่รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่สามารถชาร์จได้ถึง สาม ช่องนะครับคือช่องที่ หนึ่ง กับที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับช่องที่ สาม ก็จะเป็นตัวแบบ ยู เอส บี เลยนะครับแน่นอนแล้วว่าจุดประสงค์ของคนที่อยากจะซื้อตัว CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือมือถือณเวลาปัจจุบันนี้นะครับรองรับวัตต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวมาอย่างตัว Realme จี ที เจ็ด จี ที เจ็ด ที iQOO Neo สิบ พวกนี้นะครับก็รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ที่เป็น fast charge มากขึ้นนะครับและแน่นอนแล้วว่ามือถือบางแบรนด์ณเวลาปัจจุบันนี้นะครับยิ่ง fast charge เยอะเท่าไหร่ยิ่งไม่แถมหัวชาร์จก็มีหรือในกรณีที่แถมหัวชาร์จมาแต่ว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยใหญ่ก็มีนะครับก็เลยอ่ะเป็นการตัดสินใจว่าถ้าสมมุติเราอยากได้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายจ่ายไฟ สาม ช่องทางได้ CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคุณ จุดประสงค์อย่างที่สองนะครับสำหรับใครที่มีมือถือเยอะๆแล้วก็ที่ซื้อมาเป็นเครื่องสำรองก็ดีซื้อมาใช้เป็นเครื่องหลักก็ดีนะครับอย่างผมเนี่ยผมจะมีมือถือสำรองไว้ประมาณ สองถึงสาม เครื่องนะครับไว้สำหรับการใช้งานในกรณีที่ทำงานอัดหน้าจอ take นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมก็เลยเลือกตัว CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับเพราะว่าสามารถที่จะจ่ายไฟได้พร้อมกัน สาม ช่องทางนะครับสำหรับตัว Type C สอง ช่องทาง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องทางนั่นเองนะครับจุดประสงค์อย่างที่สามนะครับสำหรับใครที่อยากประหยัดเรียกได้ว่าประหยัดทั้งเวลาทั้งพื้นที่กระเป๋าดีกว่านะครับเพราะว่าตัวที่ผมถืออยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับโปรโตคอลไม่ว่าจะเป็น คิว ซี สาม plus นะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ PPS นะครับ เอ เอฟ ซี อะไรพวกนี้รองรับหมดเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าชื่อที่ผมเรียกไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรบ้างอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าโปรโตคอลอะไรคือสิ่งที่เรียกว่า power delivery เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็จุดประสงค์สุดท้ายนะครับสำหรับผมเลยคือระยะเวลาในการชาร์จนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าน้องเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แล้วก็รองรับหลายโปรโตคอลเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราชาร์จให้กับมือถือแบรนด์ต่างๆเนี่ยมันมักที่จะชาร์จเต็มได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็จ่ายไฟได้เต็มกระแสไฟฟ้าได้เต็มนั่นเองนะครับผมส่วนใครนะครับที่อยากจะดูผลการทดสอบเลยโดยที่แบบอ่าอยากจะข้ามสคริปต์ช่วงตรงนี้ไปนะครับก็สามารถไปกดได้ที่ time stamp ด้านล่างนะครับเพราะว่าเนื้อหาหลังจากตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าหัวชาร์จตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงมีที่มายังไงแล้วก็ลักษณะการใช้เป็นยังไงเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวโปรโตคอลว่ามันรองรับนู่นนี่นั่นไหมกลัวว่าถ้าซื้อไปเนี่ยมันจะชาร์จไม่เข้ามันจะชาร์จช้าไหมนะครับเดี๋ยวหลังจากตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนแต่ใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับโปรโตคอลรู้เรื่องเกี่ยวกับการรองรับโปรโตคอลแล้วสามารถ Time Stamp กดเข้าไปข้ามไปดูการทดสอบได้เลยนั่นเองนะครับโอเคและแน่นอนว่าในการทดสอบเนี่ยเราอาจจะต้องใช้มือถือเยอะแยะมากมายนะครับที่นำมาวันนี้โดยประมาณนะครับมีด้วยกันทั้งหมดประมาณ ห้า รุ่นนะครับซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยเรียกได้ว่ารองรับ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์หรือต่ำสุดเลยนะครับรองรับ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับก็มีตั้งแต่ตัว Poco เอฟ เจ็ด Ultra นะครับ Red Magic สิบ Pro นะครับ iQOO สิบสาม Xiaomi สิบสี่ ที Pro นะครับแล้วก็รวมไปถึง iQOO สิบสอง นั่นเองขอบอกไว้ก่อนเลยว่า iQOO สิบสาม กับ iQOO สิบสอง เนี่ยเห็นว่าสเปคมันคล้ายกันนะครับแต่ว่าในตอนชาร์จจริงๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแน่นอน ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการชาร์จหรือว่าระยะเวลาในการชาร์จนะครับขออนุญาตเล่าสเปคให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้ สาม ช่องทางนะครับเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง แล้วก็ตัว ยู เอส บี นะครับตัวนี้รองรับโปรโตคอลเยอะแยะมากมายนะครับช่อง ซี หนึ่ง นะครับให้กำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์รองรับเทคโนโลยี พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ PPS แล้วก็ คิว ซี สาม plus นะครับผมช่องที่ สอง ก็เหมือนกันนะครับจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับรองรับเป็น พี ดี สามจุดศูนย์ PPS แล้วก็ คิว ซี สาม plus เหมือนกันนะครับช่องที่เป็น ยู เอส บี นะครับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับรองรับทั้ง คิว ซี สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอฟ ซี เอส นะครับผม เอฟ ซี พี เอส ซี พี แล้วก็ เอ เอฟ ซี นะครับซึ่งแน่นอนแล้วว่าหลายคนน่าจะงงว่าตัวย่อที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียกมันรวมๆว่าโปรโตคอลโปรโตคอลนะครับหมายถึงภาษานะครับที่ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับคุยกับมือถือว่าควรที่จะจ่ายไฟเท่าไหร่เพื่อที่จะให้มันปลอดภัยที่สุด และก็ได้กำลังไฟที่เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีตัวโปรโตคอลที่แตกต่างกันผมจะยกตัวอย่างให้เห็นแบบกว้างที่สุดก็คือตัว พี ดี สามจุดศูนย์ ก็คือตัว Power Delivery นะครับเพราะว่านี่คือค่าที่เป็นกลางที่สุดแล้วสำหรับการชาร์จนะครับคือถ้ารุ่นไหนที่รองรับ พี ดี ก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับส่วนตัว PPS นะครับก็คือตัว Programmable Power Supply นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับที่ช่วยให้หัวชาร์จและอุปกรณ์สามารถปรับแรงดันไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้าได้อย่างละเอียดและต่อเนื่องทำให้การชาร์จของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับหรือรวมไปถึง คิว ซี นะครับ คิว ซี คือตัว Quick Charge นะครับเป็นเทคโนโลยีการชาร์จของตัว Qualcomm นะครับผู้ผลิตชิปเซตที่เป็น ซี พี ยู ของ Snapdragon นั่นเองนะครับมีหลายเวอร์ชันนะครับรองรับตั้งแต่ คิว ซี สองจุดศูนย์ คิว ซี สามจุดศูนย์ คิว ซี สาม Plus ที่เราได้เห็นกันนะครับแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะรองรับกำลังไฟที่สูงขึ้นและมีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวต่อไปเป็น เอฟ ซี พี นะครับก็น่าจะมีคุ้นอยู่บ้างนะครับ เอฟ ซี พี เนี่ยคือตัว Super Charge Protocol นะครับอันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ Huawei นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือตัวโปรโตคอลนะครับที่เป็นเทคโนโลยีของแต่ละแบรนด์ที่มันสามารถชาร์จได้นะครับแน่นอนแล้วว่าตัว CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้เนี่ยรองรับทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าในการซื้อไปชาร์จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหนแบรนด์ไหนสามารถที่จะใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าสูงสุดถ้าเป็น ยู เอส บี นะ สามสิบสาม วัตต์ได้ส สบายๆอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ผลการทดสอบเลยดีกว่านะครับผลการทดสอบเนี่ยเรา test ในสถานที่เดียวกันอุณหภูมิห้องเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับก็คือใช้ระยะเวลา สามสิบ นาทีเหมือนกันนะครับสาเหตุที่ผม test แบตเตอรี่ไม่เริ่มต้นจากศูนย์เพราะว่าคนปกติทั่วไปนะครับเวลาที่เราเล่นมือถือเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยไม่เคยหมดจนเหลือศูนย์ถ้าอย่างเก่งเลยก็คือเหลือประมาณสักห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มชาร์จแล้วผมก็เลยอ่ะเริ่มต้นให้มันน้อยที่สุดเพื่อให้ดูว่าปลายทางสูงสุดมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับสำหรับตัว Poco เอฟ เจ็ด Ultra นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มชาร์จเนี่ยตั้งแต่แบตเตอรี่มันเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผลสรุปโดยรวมคือถ้าเกิดผ่านไป สิบ นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผลปรากฏว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยี่สิบแปด นาทีนะครับแล้วก็อุณหภูมิตอนที่เรากำลังวัดตอนที่เรากำลังชาร์จอยู่นะครับอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเรียกได้ว่าหัวชาร์จเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับเพราะว่ามีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ทำให้อุณหภูมิลดลงแล้วก็การที่เราจะชาร์จไวอย่างนี้ใน Poco ได้แน่นอนว่ามันจะต้องไปเปิดโหมดการชาร์จสูงสุดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติคุณมี Poco อยู่แต่ว่าคุณไม่ได้เปิดโหมดชาร์จอันนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้เวลาภายในไม่เกิน สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับลองไปเช็คลองไปเปิดดู ตัวที่สองนะครับสำหรับตัว Red Magic สิบ Pro นะครับตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเป็น fast charge ที่เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับก็เลยมาลองให้ดูว่า หนึ่งร้อย วัตต์มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผลปรากฏว่าในระยะเวลา สิบ นาทีจาก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่เข้าไปอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระยะเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ชาร์จเต็มภายใน สามสิบห้า นาทีถ้าเราเทียบขนาดหัวชาร์จด้วยก็ดีการชาร์จด้วยก็ดีผลปรากฏว่าระยะเวลาเฉลี่ยเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับตัว CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยชาร์จไวกว่าด้วยในระยะเวลาที่ต่างกันแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าตัวของน้องเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่สวยเก็บง่ายใช้งานได้ สาม ช่องทางนะครับในขณะที่ถ้าเราดู fast charge ของตัว Red Magic เพียวๆเลยเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ใช้งานได้ทางเดียวแล้วก็ขาเนี่ยก็ไม่สามารถพับเก็บได้นั่นเองนะครับก็ยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆง่ายๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น iQOO สิบสาม นะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับ fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ตอนที่เราเริ่มชาร์จเนี่ยตั้งต้นอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา สิบ นาทีนะครับ ชาร์จไปได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ชาร์จไปได้ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผลเบ็ดเสร็จโดยรวมชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบแปด นาทีนะครับแล้วก็อุณหภูมิในตอนที่เราชาร์จเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า องศาแน่นอนแล้วว่ามือถือก็ไม่ร้อนหัวชาร์จก็ไม่ร้อนแต่ว่าสิ่งที่ร้อนที่สุดคือจะเป็นสายนะครับที่เราเอามาเสียบชาร์จตรงขั้วตรงหัวมันแค่นั้นเลยนะครับนี่คือ iQOO สิบสาม นะครับเรียกได้ว่าการชาร์จเนี่ยใกล้เคียงกับตัวหัวชาร์จที่ให้มาเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนแล้วว่าด้วยการพกพาด้วยดีไซน์ด้วยขนาดผมว่ายังไงของตัว CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยทำได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นรุ่นมหาชนนะครับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro นะครับตัวนี้ก็รองรับ Hyper Charge นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผมตอนที่เรา test ชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่ตั้งต้นของเราอยู่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลา สิบ นาทีนะครับชาร์จเข้าไปได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ยชาร์จไปได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในระยะเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเราชาร์จเต็มในระยะเวลา สามสิบ นาที สามสิบสาม วิโอ้โหอันนี้เร็วมากแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตอนที่เราชาร์จเนี่ยตัว Xiaomi สิบสี่ ที Pro เนี่ยจะมีความร้อนหน่อยเพราะว่าแน่นอนแล้วว่าในการที่เราชาร์จของ Xiaomi เนี่ยมันมันร้อนมาตั้งแต่ gen ก่อนไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ที Pro สิบสาม ที Pro รวมไปถึง สิบสี่ ที Pro เนี่ยความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า องศานะครับในบริเวณที่เป็นสายชาร์จนะครับตัวหัวชาร์จเนี่ยจะไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าอุณหภูมิที่ผมวัดได้ก็คือของตัวมือถือเองที่มันร้อนนะครับก็คือรับกำลังไฟเต็มที่นั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นของตัว iQOO สิบสอง นะครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับ iQOO สิบสาม นะครับแต่ว่าในการชาร์จที่ผมบอกว่าแตกต่างกันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในระยะเวลา สิบ นาทีเนี่ยชาร์จไปได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ยชาร์จไปได้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สามสิบ นาทีนะครับชาร์จไปได้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้เลยว่าต่อให้มันรองรับ พี ดี หรือว่ารองรับ คิว ซี อะไรต่างๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าในรุ่นที่มันใหม่ๆกว่ามันก็จะมีตัวเทคโนโลยีบางอย่างที่ทำให้การชาร์จของมันเนี่ยเร็วและแรงกว่านั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือใหม่ๆที่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยการันตีได้เลยว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยจะมีความใหม่กว่าหรือว่าแบตเตอรี่เอ่ย type แบตเตอรี่เอ่ยก็มีส่วนทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับผมโอเคพอลองดูสรุปแล้วนะครับผู้ชมครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นหัวชาร์จที่ดีมากๆนะครับนอกจากที่เขาจะสามารถจ่ายไฟได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เขายังรองรับโปรโตคอลได้อีกเยอะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับงั้นถ้าสมมุติว่าผมมีโทรศัพท์เยอะแบบที่พี่บอกแต่ มันบังเอิญนะครับที่แบตเตอรี่ของผมเนี่ยมันหมดพร้อมกันเลย เราสามารถที่จะเสียบชาร์จจ่ายไฟ สอง ช่องทางเป็นยังไงบ้าง ในกรณีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับการจ่ายไฟของหัวชาร์จทั่วไปนะครับ ถ้าสมมุติเราจ่ายไฟแค่ หนึ่ง เส้นไม่ว่าจะเป็นช่อง ซี หนึ่ง หรือว่า ซี สอง เนี่ยมันก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่ในกรณีที่เราเสียบช่อง ซี หนึ่ง แล้วก็ ซี สอง พร้อมกันนะครับ ตัวช่อง ซี หนึ่ง นะครับจะจ่ายไฟอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวช่อง ซี สอง นะครับก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ นั่นก็คือจากที่ผมได้ลองไปเสียบโพโก้นะครับ จากตัวที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แม็กวัตต์ก็จะกลายเป็น หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองนะครับผมก็มีภาพประกอบให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่นะครับอ่ะแล้วหลายคนสงสัยว่าพี่ครับงั้นขอในกรณีที่แบบเสียบ สาม รูเลยแล้วกันนะครับคือรูนึงก็เสียบชาร์จพวกมือถือที่มันรองรับแบบ สามสิบ วัตต์อ่ะแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สอง เครื่อง ผลปรากฏว่าถ้าเราเสียบอย่างนั้นจริงๆนะครับรูที่เป็น ซี หนึ่ง นะครับไฟจะเหลือแค่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ซี สอง เนี่ยก็จะได้แค่ สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็ตัว ยู เอส บี เนี่ยก็จะได้แค่ สิบแปด วัตต์นั่นเองนะครับผมก็แน่นอนแล้วว่าการทำงานเวลาที่มันต้องแบ่งกับใครเนี่ยมันก็ต้องลดสเปคตัวเองเพื่อที่จะให้มัน safe ที่สุดแล้วก็จ่ายกระแสไฟที่มันเสถียรที่สุดนั่นเองนะครับก็สุดท้ายถ้าอยากแนะนำจริงๆนะคุณผู้ชมนะแนะนำว่าให้ชาร์จทีละรูทีละเครื่องจะง่ายกว่าเพราะว่าจะใช้ระยะเวลาแค่แบบน้อยกว่าถ้าสมมุติเราเทียบกับการชาร์จสองรูอีกรูนึงชาร์จได้เท่านี้อีกรูนึงชาร์จได้เท่านี้ผมว่าเสียบชาร์จให้เต็มทีละเครื่องง่ายกว่านั่นเองนะครับผมพูดถึงเรื่องราคานะครับสำหรับตัว CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับราคาเต็มอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับในส่วนของ CUKTECH ซี เอ็ม ซี หกหนึ่งศูนย์ นะครับหรือว่าสายชาร์จนะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อสองอย่างใช้งานได้อย่างยาวนานอย่างแน่นอนนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว CUKTECH ซี เอ็ม ซี หกหนึ่งศูนย์ นะครับว่าทำไมคุณควรต้องซื้อนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จที่เป็นแบบแม่เหล็กนะครับไม่ว่าคุณจะจัดแต่งรูปแบบยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเล่นกายกรรมกวางโจวนะครับผมดึงสายชาร์จปุ๊บนู่นนี่นั่นมาแต่เวลาที่เราจะเก็บกลับนะครับเราตกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยเหมือนเดิม และความพิเศษของมันคือตรงนี้คุณผู้ชมครับสายที่เขาทำเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กพอมันเป็นแม่เหล็กปุ๊บเนี่ยลักษณะการเก็บสายง่ายมากไม่พรุงพรังไม่พันแน่นอนนะครับไม่เหมือนหูฟังที่แบบใส่ในกระเป๋าบางคนมีพื้นที่จำกัดนะครับนี่แค่นี้เลยแค่นี้จริงๆชาร์จได้สาม device ชาร์จได้แบบโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรพ่อโคตรแม่โหดจริงๆนะครับแนะนำว่าควรจะซื้อเพราะว่าในอนาคต fast charge ที่มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์มันจะมาเยอะกว่านี้แล้วเวลาที่คุณขายหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาเป็นอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์เนี่ยในอนาคตตัว CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่หรือสายชาร์จตัวนี้ที่รองรับถึงสองร้อยสี่สิบวัตต์ก็ยังคงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างตรงนี้ไปสามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณไปทาง CUKTECH ด้วยนะครับส่งหัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จให้เรามาลอง test ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วก็ได้ข้อมูลที่เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความนั่นเองนะครับใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษและสวัสดีครับ